ต้มแซ่บกระเพาะหมูจ้ะ ต้มแซ่บใส่พริกป่นเนาะค่ะ ออกเปรี้ยวๆนัวๆจักหน่อยจ้ะนี่ กระเพาะหมูเขาต้มแป้งเปื่อยแล้วเนาะจ้ะเขามาดัดเป็นต้มแซ่บบีบบักนาวพริกป่นชูรสน้ำปลาใส่กระบากันไปจ้ะ รสชาติตามชอบ น้ำพริกกากหมูกับข้าวสวยเนาะค่ะราดของสีเลยค่ะพี่น้อง ข้าวเช้าจากทางเยอรมันจ้ะ อืม อืมเนี่ยเงา สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เขามารับชมเด้อจ้ะ กินแซ่บนัวครัวแท็กซี่จ้ะนะจะกินข้าวเช้าน้ำกันค่ะทักทายจากทางเยอรมันจ้ะ น้ำพริกกากหมูกับข้าวสวย อืม ซดต้มแซ่บมันฮ้อน แก้หนาว เมนูสดน้ำนี่ถนัดค่ะ โล่งคอ อืม กระเพาะหมู อืม น้ำพริกกากหมู เคี่ยวกับใบมะกรูด หอม อืม แซ่บเลยพี่น้อง ก็พอเจ้า มาชวนกินเรื่องอาหารอีกแล้ว โอ้ยเมียโอ้ยเมีย
Auch hier bei unserer Kombination ein Badeaufenthalt dabei.
Auch da sogar der zweite Teil der Liebe nie begeistert hat. Ein richtig, richtig tolles Hotel, das eben auch sehr selten ist.